สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาสอนทำปืนใหญ่แบบนี้กันนั่นเองนะครับผม เล่นให้ดูก็คือกดปุ่มนี้ แล้วก็เด้งมันไปเลย แต่รอให้มันระเบิดก่อนแล้วค่อยเด้งนะมันฐานหนูยังบึ้มเลยนะ ท่านผู้ชม ค่ะแหละ ง่ายมากแบบแบบว่าปืนใหญ่ที่ง่ายมาก ก็คือแต่อุปกรณ์นี่หายากเหมือนกันเลยนะ โอเค เขาเรียนในหมดเลยแบบผมไม่แนะนำนะ โอเค อย่างแรก วางอันนี้ แล้วก็ นี่ ทำแบบนี้นะท่านผู้ชม ทำแบบนี้เลยนะ นี่ แค่นี้เสร็จแล้วท่านผู้ชม นี่ไงอันนี้เสร็จแล้วง่ายไหม นี่ไงท่านผู้ชม เดี๋ยวสอนทำละเอียดละเอียดดีกว่า นี่เหมือนอยากวางหนึ่งบล็อก บล็อกอะไรก็ได้นะ แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งบล็อก อย่างแรก บล็อกเป็นหนึ่งบล็อกแล้วอีกแล้วก็อีกบล็อกหนึ่งนะ อย่างแรกวางสองบล็อก เนี่ย เรียกว่าอะไรนะไอเนี่ยไอที่เป็นตัวเด้งๆเนี่ยนะ สีเหลืองนะ สีเหลืองนะมันจะแรงกว่า เนี่ยมันจะแรงกว่านะ ท่านผู้ชมแรงกว่าสีเทา นี่นะท่านผู้ชม เนี่ยสีเทานะ มันจะไม่ค่อยแรง นะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดใช้เป็นสีเหลืองมันจะแรงนะเสร็จแล้วก็วางต่อจากออกมาจากตรงเนี้ยสามบล็อกนะวางต่อออกมาเป็นแบบนี้สามบล็อกเป็นรูปตัว L เลยนะ สามบล็อกนะท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็วาง แขนหุ่นยนต์ แล้วก็ ลิเธียม นี่ปุ่มหนึ่งปุ่มตรงนี้ นะ อีกปุ่มหนึ่ง ท่านผู้ชมนี่แค่นี้เสร็จแล้วนี่เห็นไหม ต้องกดปุ่มนี้ก่อนแล้วก็กดปุ่มเนี้ย ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บ วางอันนี้กดปุ่มนี้ปุ๊บ กดทันนี้อันนี้ทันทีเนี่ยจะทำแบบเร็วให้ดูปั๊บปั๊บปั๊บ ทำแบบเนี้ยนะทำให้มันเร็วๆนะ แต่ว่าพอกดอันเนี้ย เราจะสาธิตให้ดู แบบนี้นะ แบบนี้แล้วก็กดไปเลย ถ้าเกิดไม่กดเร็วมันจะแบบนี้นะท่านผู้ชม ถ้าเกิดกด ถ้าเกิดกดช้านะ ถ้าเกิดกดช้าเกินไปนะมันก็จะแบบว่าไม่ไปนะ มันก็จะบึ้มอยู่ที่ฐานเรา นี่เดี๋ยวสอน ถ้าเกิดทำช้านะ มันจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่ไงมันจะเป็นแบบนี้แหละถ้าเกิดกดช้าเกินไป มันก็จะบึ้มแบบนี้เลยนะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย